สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมาทำ ก๋วยจั๊บ น้ำข้นนะคะ ก๋วยจั๊บต่างจังหวัดนะคะ ก็จะไม่มีเครื่องเยอะนะคะ ก็จะมี กระดูกเคี่ยวซุปนะคะ พี่มิตรล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างเกลือแล้วก็ล้างหลายๆน้ำแล้วก็เอามาผึ่งไว้นะคะ ก็จะมีสามชั้น เดี๋ยวเราไปหั่นแล้วเราจะไปทอดนะคะ แล้วก็เต้าหู้ขาวนะคะ เดี๋ยวเราหั่นแล้วเราก็จะทอดเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีไข่นะคะ เดี๋ยวพี่มิตรจะเอาไปต้มค่ะ แล้วก็ เครื่องเคี่ยวน้ำซุปก็จะมีเห็ดหอม กระเทียม พริกไทยตำแล้วนะคะ แล้วก็ รากผักชี ปลาหมึกแห้งค่ะ แล้วก็มีผงพะโล้สำเร็จรูปนะคะ แล้วก็มีรสดีค่ะ ต่อไปพี่มิตรจะมาต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำค่ะ วันนี้พี่มิตรจะ ใช้เตาถ่านนะคะ เพราะต้องเคี่ยวน้ำซุปนานนะคะ ค่ะ รอน้ำเดือดนะคะ เราจะเอากระดูกซุปลงไปค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราใส่กระดูกซุปลงไปเลยค่ะ เราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็เปิดดูอีกทีหนึ่งค่ะ มีฟองเราก็จะช้อนฟองออกนะคะ เราจะทำง่ายๆนะคะ ใส่แค่สามชั้นแล้วก็เต้าหู้นะคะ แล้วก็ไข่ มีกระดูกซุปนะคะ เหมือนบ้านพี่มิตรทำขายนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ ช้อนฟองออกให้หมดนะคะ แล้วเราก็จะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ แล้วก็รากผักชี เห็ดหอม ปลาหมึกแห้งนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝาเคี่ยวไว้นะคะ ต่อไปเราก็จะตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เราจะทอดเต้าหู้นะคะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะ ใส่น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ เวลาเราทอดเต้าหู้ค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราใส่เต้าหู้ลงไปเลยนะคะ ทอดไปให้เต้าหู้เหลืองเลยนะคะ เอาพอเหลืองๆนะคะ เราก็จะตักขึ้นนะคะ ค่ะ เหลืองแล้วนะคะ แล้วเราก็จะตักขึ้นเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาหมูสามชั้นลงไปทอดนะคะ ทอดให้พอเหลืองๆเราก็จะตักขึ้นนะคะ ค่ะ เหลืองแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาน้ำมันหมูนะคะ น้ำมันหมูแข็งลงไปเจียวนะคะ ค่ะ เจียวไปให้เหลืองก็เราก็จะตักพักไว้นะคะ ไว้ใส่ทีหลังตอนที่เราจะทานนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาดูหม้อนะคะ เริ่มเดือดแล้วเราก็จะช้อนฟองออกนะคะ แล้วเราก็จะใส่ พริกไทยนะคะ แล้วก็รสดี น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ เราจะเคี่ยวไว้นานเลยนะคะ ประมาณชั่วโมงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไข่ที่เราต้มนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้ามีฟองเราก็จะช้อนฟองออกนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะนำเต้าหู้ กับหมูสามชั้นนะคะ ที่เราทอดไว้แล้วนะคะ ลงไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะเอาผงพะโล้สำเร็จรูปใส่ลงไปนะคะ ใส่ไปทั้งซองเลยนะคะ ค่ะ ปิดฝาเคี่ยวไว้ก่อนนะคะ ค่ะ เราจะชิมรสชาติดูนะคะ ค่ะ เราจะเติมน้ำตาลนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ ให้มีรสชาติกลมกล่อมขึ้นนะคะ ค่ะ เราจะเคี่ยวไปนะคะ เคี่ยวไปให้หมูสามชั้น ให้กระดูกซุป นิ่มเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาดู เส้นก๋วยจั๊บนะคะ เราก็จะเอามาผึ่งผึ่งไว้นะคะ ถ้าเส้นติดกันเราก็จะดึงออกจากกันนะคะ แกะออกจากกันค่ะ ค่ะ เราก็จะต้มน้ำให้เดือดนะคะ เพื่อที่เราจะลวกเส้นก๋วยจั๊บนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาเส้นก๋วยจั๊บลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้ตะเกียบตะเกียบนะคะ ลงไปคนๆนะคะ ให้เส้นเขาม้วนลงม้วนนะคะ ค่ะ ม้วนแล้วนะคะ ม้วนหมดแล้วเราก็จะเอา แป้งมันนะคะ ผสมน้ำนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะเทลงไปนะคะ ค่ะ ใช้ได้นะคะ จะออกข้นๆหน่อยนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เส้นสุกแล้วเราก็จะพักไว้นะคะ ค่ะ เราก็จะ มาดูน้ำซุปเราเลยนะคะ เคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ เครื่องแน่นๆเลยนะคะ ทานได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งกระดูกเคี่ยวซุป เราก็จะตักเสิร์ฟเลยนะคะ ตักเส้นใส่ชามเลยนะคะ แล้วก็ ตักเครื่องใส่ชามเลยนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เครื่องแน่นๆเลยค่ะ ค่ะ พี่มิตรต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่มิตรทำคลิปต่อไปนะคะ